ลงคลิปยังไงไม่ให้ติดต้นฉบับน้อย หรือว่า ถ้าคุณจำไม่ได้ว่ารูปนี้คุณเคยใช้แล้วหรือยัง ถ้าโพสต์ลงไปแล้ว มันติดต้นฉบับน้อย จะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พี่ไหมสิมาโชว์การที่เฮาสิลงคลิปลงโพสต์ หรือลงรูปภาพบ่ให้มันติดต้นฉบับน้อยเฮ็ดจังไดพี่ไหมสิโชว์ให้เบิ่งจ้า ตามมาเลยตามมา สมมติว่าเราไม่แน่ใจว่า รูปภาพนี้ <coughs> ในโทรศัพท์เนาะเราเคยใช้แล้วหรือยัง แล้วเราจะเอามาลงอีก เพื่อความมั่นใจนะคะ เพื่อความมั่นใจ เราต้องไม่ให้มันติดต้นฉบับน้อย เราจะทำอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็กดไปเลยไปหารูปเนาะไปค้นหารูป รูปภาพนะคะ example นี้เราจะลงรูปภาพเนาะเออโอเค ก็กดเสร็จแล้วแล้วก็ แล้วเราจะทำยังไงไม่ให้มันติดต้นฉบับน้อย ก็คือว่า เราจะกดเข้าไปตรงรูปเนาะเพื่อนๆ กดลงไปตรงรูปแล้วก็กดตรงไป edit ตรงตัดต่อ แล้วลงเราจะไปตัด crop นิดนึงนะคะ ตัด crop นิดนึง เออตัด crop ให้มันสั้นลงนิดเดียว เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ เพราะว่ารูปนี้เราเคยใช้มาแล้ว แล้วเราจะเอากลับมาใช้อีก แล้วถ้าเรา crop หรือตัดให้มันสั้นลงหรืออะไรลงเนี่ย computer code ใน Facebook เขาจำไม่ได้ว่าเราเคยใช้แล้ว อ่า เข้าใจไหมคะ แล้วเราก็จะผ่านฉลุยจะไม่จะไม่ติดต้นฉบับน้อยเนาะ เออ เราก็ทำให้มันสว่างขึ้นหรืออะไรขึ้นก็ได้ เนี่ย แล้วอีกอันหนึ่งก็เหมือนกันทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เราก็จะตัดต่อให้ computer code มันเปลี่ยนเนาะ เออ ก็เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นแล้ว เราก็กด done ก็กดใส่แฮชแท็กอะไรธรรมดา เออ ใส่ทุกอย่างที่อันไหนที่คนเขาใช้เยอะๆเนาะอ่าอันไหนก็ได้ โอเค คลิปนี้เป็นคลิป sample แล้วเราก็เราก็โพสต์ไปธรรมดาค่ะ ก็โพสต์ธรรมดาเนาะ เนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันจะไม่ติดต้นฉบับน้อยไงคะ เออ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเนาะ ก็ขอให้สนุกสุขสันต์กับการทำคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้ผ่านฉลุย ชอบก็กด